สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงครึ่งปีหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ถึงเดือนธันวาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชิ้นแรก ได้ 2 1ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนมีเกณฑ์นะ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนก็เขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีสติปัญญาดี เป็นช่วงมีเสน่ห์ ดังนั้นบางคนก็อาจที่จะมีความรัก บางคนก็อาจที่จะเรื่องหน้าที่การงาน เติบโตก้าวหน้า บางคนก็อาจที่จะได้ไปดูงานต่างประเทศ ไปเรียนต่อต่างประเทศ ไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าได้ไปศึกษาดูงานต่างประเทศก็ได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงของครึ่งปีหลังเนี้ย ชาว ราศีมีนหรือลัคนามีนเองเนี่ยเป็นจังหวะที่มีเสน่ห์ของคุณด้วยดังนั้นนะเสน่ห์ที่ว่าเนี่ยคุณจะเอามาบริหารเสน่ห์แบบไหน กับเจ้านายหัวหน้างานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ก็จะทำให้เขาอะ ส่งเสริมสนับสนุนคุณนะคะผลักดันคุณได้ หรือถ้าเอาไปใช้กับเรื่องความรักแบบหนุ่มๆสาวๆเป็นจังหวะที่อาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเรามา ดูในตำแหน่งอื่นๆ <coughs> กระดุมพระการเงินรายรับรายจ่ายได้77 77ในที่นี้เขาบอกว่ารับซ้ายจ่ายขวา มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ การเงินต่อให้ดีแค่ไหน มันก็จะมีรายจ่ายเข้ามากับคุณเยอะมาก ไม่ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินระยะยาว ผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง หรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับยวดยานพาหนะที่ใครใช้รถกลางเก่ากลางใหม่ ก็มีเรื่องต้องซ่อมต้องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา หรือบางคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ถ้าไม่สุขภาพของตัวคุณก็สุขภาพของคนภายในครอบครัวที่เราต้องจับจ่ายใช้สอยหมดไปนะคะ ดังนั้นเก็บเงินไม่อยู่นะ เรียกว่ารับซ้ายจ่ายขวาสำหรับชาวราศีมีน ดังนั้นมาดูว่าในตำแหน่งต่อมา สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้00 00ในที่นี้ถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะลงทุนร่วมหุ้นอะไรกับเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้อง มันเป็นการสุ่มเสี่ยงนะ เพราะฉะนั้นต้องลงทุนแบบค่อยเป็นค่อยไป ถึงจะรอด แต่ถ้าคนลงทุนตูมเดียวลงไปเลยเนี่ยบอกได้เลยว่ามีโอกาสเจ๊ง มีโอกาสพังเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนหรือลัคนามีน ถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงหรือกับพี่น้องก็ตาม ถ้ามันเป็นอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเรายังไม่เคยทำยังไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะดีหรือจะไม่ดี ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ใช่ว่าเอ้ยลงไปเลยทีเดียวไปเลย ให้มันรู้ดีรู้ชั่วไปเลย มันจะรู้ชั่วมากกว่ารู้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะต้องระมัดระวังสักนิดนึง ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่ง พันธุ ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ 2-2 ความสัมพันธ์ในครอบครัวได้ 2-2 ในที่นี้ก็บอกว่ามีเรื่องระหองระแหงน้อยอกน้อยใจกันโดยเฉพาะ ลูกหลานนะคะ ลูกอาจจะน้อยใจเราหลานอาจจะน้อยใจเรา หรือตัวเราอาจจะน้อยใจลูกอาจจะน้อยใจหลานก็ว่าได้ มันขึ้นอยู่กับว่าอายุของชาวราศีมีนอยู่ในวัยไหน ถ้าอยู่ในวัยของการเป็นลูกหลาน ก็อาจจะน้อยใจพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่ บางคนก็อาจที่จะ อยู่ในรุ่นปู่ย่าตายาย ก็อาจจะน้อยใจลูกน้อยใจหลาน บางคนก็อาจจะอยู่ในรุ่นเป็นพ่อแม่ก็อาจจะน้อยใจพ่อแม่เราน้อยใจลูกหลานเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมีเกณฑ์ของการน้อยใจเกิดขึ้น อาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเอาแต่ใจตัวเอง คิดเล็กคิดน้อยหยุมหยิม ขี้งอน แต่ถามว่าครอบครัวจะมีปัญหาอะไรมันไม่มีปัญหาเขาก็จะเข้าใจว่าด้วยนิสัยของเราเป็นแบบนั้นนะคะ มันก็แลดูตะมุตะมิ บางคนที่เขายอมรับได้เขาก็จะรู้สึกน่ารักดี แต่บางคนก็รู้สึก รำคาญอะทำไมเป็นแบบนี้ อะไรประมาณนี้มันแล้วแต่ว่าเราจะมีลูกหลานที่มีอารมณ์แบบไหน ในแต่ละคนในแต่ละครอบครัวมันจะไม่เหมือนกัน การเลี้ยงดูการอบรมมามันแตกต่างกัน ในตำแหน่งต่อมาปุตตะได้ 94 94 โครงการใหม่ๆ หรือโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือทำงานราชการต่างๆ ยังไม่ได้นะในช่วงนี้เหมือนเจ้านายหัวหน้างานตกปากรับคำกับเราแล้วพอถึงเวลาเปลี่ยนคำพูดพลิกลิ้นกลายเป็นคนอื่นได้เราไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องพูดจาประชดประชันเหน็บแนมไป มันดีกว่าที่เราจะไปถูกใส่ร้ายป้ายสีจนตกงาน แค่เราไม่ได้โอกาสดีๆตรงนี้ช่างมัน เราคิดซะว่าฟาดเคราะห์ไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำอาชีพอิสระต่างๆ ในช่วงนี้ถ้าจะมีโครงการใหม่ๆที่จะลงมือทำอย่าพึ่งดีกว่า ทำไปเนี่ยตัดสินใจคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็วใจเร็วด่วนได้ บอกได้เลยว่ามันมีโอกาสพังมีโอกาสเจ๊งมันมีโอกาสที่จะไม่ประสบความสำเร็จได้ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอย่าเพิ่งคิดทำอะไร อะไรที่ทำอยู่แล้วทำอันนั้นไปก่อนโครงการใหม่ๆวางมือไปก่อนอย่าเพิ่งไปไว้รอเริ่มต้น ปีหน้าปี 69 เราจะดีไม่ดีเดี๋ยวไว้มารอฟังครึ่งปีแรกของปีหน้าอีกทีหนึ่งแต่ครึ่งปีนี้มาดามมองว่ายังไม่โอเคแต่สำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกโอกาสที่จะ พอไปได้มันจะพอไปได้อยู่นะมันจะมีโอกาสที่จะเข้ามามันมีโอกาสที่จะพอไปได้หรือใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสายมูความเชื่อความศรัทธาต่างๆที่จะเริ่มต้นทำสำหรับบางคนอาจจะพาคนไปมูพาคนไปไหว้พาคนไป เขาเรียกว่ามูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นในเมืองไทยก็มีเยอะอันนี้ต่างประเทศก็ได้ด้วยนะคะเอาก็มีโอกาสที่จะได้ทำ สำหรับความรักสำหรับคนโสดนะคะเขาบอกว่าจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่าค่อนข้างเยอะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีภาวะของความเป็นผู้นำแต่จะได้พบรักกับชาวต่างชาติซะมากกว่านะคะเน้นเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็นคนที่เป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้ ตำแหน่งต่อมา อริอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆได้29 29ในที่นี้เขาบอกว่าอุปสรรคติดขัดการขัดแย้งเนี่ยมันจะมาจากไม่ว่าจะกับเจ้านายไม่ว่าจะกับหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานมันจะมาจากตัวคุณที่คุณเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงพูดขวานผ่าซากมากเกินไปเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังอะไรที่ไม่ควรพูดก็อย่าพูดอะไรที่นิ่งได้ก็นิ่งหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่อะไรทำไมพูดตรงพูดแรงก็โลกส่วนตัวสูงฉันไม่ยุ่งกับใครฉันไม่เอาใครฉันไม่วุ่นวายกับใครทั้งนั้นฉันไม่เป็นพรรคเป็นพวกใครทั้งนั้นมันก็เลยจะเป็นอุปสรรคที่เรียกว่าเหมือนทำอะไรหัวเดียวกระเทียมลีบอะคนบางคนเขาก็จะหมั่นไส้เอาโลกส่วนตัวสูงนักใช่ไหมเขาก็ไม่ยุ่งด้วยเลยตรงเนี้ยก็ต้องเปิดบ้างอย่าไปตึงเกินไปกับคำว่าโลกส่วนตัวนะคะต้องมีสังคมบ้างมันถึงจะทำให้ มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนงานมันถึงจะเดินหน้าไปได้ด้วยดีเจ้านายก็จะรู้สึกว่ามันยังเข้าหาเจ้านายมั้งไม่ใช่โอ๊ยไม่เอาไม่เข้าหาทำไมอ่ะเดี๋ยวคนหาว่าประจบไม่ได้ชอบประจบนะบางทีการเข้าหาเนี่ยเราไม่ได้ไปโอ๊ยเจ้านายคะเจ้านายขาไปเลียแข้งเลียขาอะไรแบบนั้นไม่ใช่บางทีเราก็อาจจะ เจอหน้าสวัสดีทักทาย หรือไม่ก็อาจจะมีของฝากมาบ้างถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือเราไปเที่ยวที่ไหนไกลๆอะไรแบบนี้นะคะส่วนเรื่องเจ้ากรรมนายเวรในช่วงนี้มีไหมสำหรับชาวราศีมีนมีนะคะมีเจ้ากรรมนายเวรตามเกาะติดอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการพฤติกรรมและการกระทำตัวของชาวราศีมีนในแต่ละคนใครที่ประพฤติดีมาโดยตลอดผลกรรมดีกำลังจะตอบสนองคุณใครที่ทำอะไรที่ไม่ดีมาโดยตลอดผลกรรมเลวกำลังจะตอบสนองคุณต้องบอกแบบนี้นะคะในแต่ละคนตอบสนองไม่เหมือนกันตำแหน่งต่อมา ปัตตนิ ปัตตนิได้14 14ในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงของ ครึ่งปีหลัง ใครที่ครองคู่กันมาแล้วมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆระวังนะคู่ครองของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณถ้าเกิดมันรู้สึกอึดอัดใจมากๆคุณก็อาจจะกำลังมองหาอะไรที่มัน perfect กว่าอะไรที่มันดีกว่าอะไรที่มันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนคู่เกิดขึ้นได้ในสำหรับบางคนแต่บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าไปเที่ยวไปเตะไปนู่นไปนี่ต่อกันนะคะอาจจะช่วงปลายปีมีเกณฑ์ของการเดินทางไปนู่นนี่นั่นกันอยู่บ่อยๆหรือบางทีในช่วงปลายปีก็ต้องระวังคำพูดคำจาที่อย่าถือศักดิ์ศรีกันมากเกินไปพูดไปแล้วรู้สึกว่าโอ้หมิ่นศักดิ์ศรีฉันไม่ยอมปุ๊บ คำว่าคู่ครองอยู่ด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ต้องมีศักดิ์ศรีอะไรกันมากถ้ามีกันมากเนี่ยคุณก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเจ้านายเจ้านายกำลังที่จะพิจารณาคุณนะให้มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมส่วนศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆมีแต่ในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆอาจจะมองว่าถ้าคุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าหาไม่ทำเป็นปีนเกลียวไม่ปีนเกลียวกับเขาไม่พร้อมบวกพร้อมชนบอกได้เลยนะศัตรูลับๆจะเปลี่ยนกลับมาเป็นมิตรกับคุณได้ อ๋อในตำแหน่งเมื่อกี้พันธุลืมพูดไปนะ อาคารที่อยู่อาศัยเขาบอกว่าให้คุณ ในบ้านใคร ราศีมีนไม่ได้บอกหมายถึงทุกบ้านนะราศีมีนบ้านใครที่เลี้ยงกุมารถ้าคุณไม่ได้บูชาไม่ได้ ปล่อยปละละเลยแล้วอะให้คุณเอาไปให้คนที่เขาเชื่อถือ บูชาแทนหรือไม่ก็ไปไว้วัดไปไว้วัดก็ต้องไปถวายพระไม่ใช่เอาไปวางเขาตากแดดไว้นะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่ไม่ได้เลี้ยงกุมารเขาบอกว่าในที่นี้ให้คุณไปไหว้นะคะไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมสวดมนต์ ไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมไปวัดแขกนะคะไปไหว้พระแม่อุมาพระแม่รัศมีไปไหว้พระพิฆเนศขอพร จากท่านแล้วเวลาอยู่บ้าน ไหว้สวดมนต์ทุกวันพระสวดคาถา บารมี30ทัศยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชร บูชาหลวงพ่อโสธรบทพาหุง บทมหาลาภแล้วก็พระคาถาเงินล้านนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวคุณเอง อย่าลืมสวดบทมหาจักรพรรดิด้วยนะคะแล้วก็ ให้นั่งสมาธิจะสวดมนต์ทุกวันพระก็ได้แล้วนั่งสมาธิทุกคืนนั่งบนที่นอนคุณนั่นแหละก่อนนอนสัก10 นาทีก็ยังดีแล้วก็พอนั่งสมาธิเสร็จเปิดเทปธรรมะฟังพระเทศน์ มันจะทำให้คุณมีสติ ในการยั้งคิดในการตัดสินใจทำอะไรได้ดีกว่าเดิมนะคะตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งมรณะ การพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุจะมีเกิดขึ้นไหมเขาบอกว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนการพลัดพรากสูญเสีย พลัดพรากสูญเสียในที่นี้มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บป่วยอยู่จะมีเกณฑ์ติดเชื้อในกระแสเลือดนะ ส่วน จากลายังไม่ถึงขั้นจากลา แต่ว่าอุบัติเหตุมีไหมมีเกณฑ์ของการมีอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องด้านอารมณ์อย่าไปปะทะอย่าไปบวกอย่าไปชนกับใครนะจะมีโอกาสที่จะมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ให้ระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดการติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์การติดเชื้อจากทางอากาศอย่างเช่นโรคโควิดกำลังมาใหม่ก็ต้องระมัดระวังด้วยการเป็นภูมิแพ้การเป็นเนื้องอกเป็นซีสต์ต่างๆนะคะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยตำแหน่งต่อมา สุภะ เกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะได้แบบปุบปับกระทันหันแบบไม่คาดคิดอะไรที่ตกปากรับคำไว้บางทีอาจจะไม่ได้แต่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราคงไม่ได้แล้วล่ะดูคนนู้นก็ได้คนนี้ก็ได้คราวนี้เราคงไม่ได้แล้วล่ะเราจะได้แบบปาฏิหาริย์ได้แบบไม่ได้ตั้งอกตั้งใจนะคะมันเป็นการได้มาแบบ สายฟ้าแลบอะประมาณนั้นประมาณปลายปีจะมีเกิดขึ้น ส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระต่างๆเขาบอกว่าต้องกระตือรือร้น ต้องพยายามมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำให้มากๆต้องเหนื่อยมากๆต้องลงไปคลุกคลีทำด้วยตัวเองมาถึงจะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวแล้วประสบความสำเร็จได้แบบชนิดที่เรียกว่า เชิดหน้าชูตาคุณได้นะคะทำให้คุณมีความรู้สึกว่านี่แหละฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันสำเร็จได้เพียงแต่ว่าไม่ใช่ระหว่างทำตั้งเป้าเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะสำเร็จมันจะไม่สำเร็จทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวอยู่ๆมันจะสำเร็จแบบเฮ้ยนึกไม่ถึงประมาณนี้ตำแหน่งต่อมา กรรมะการงานได้10 10ก็บอกว่างานเก่างานที่ค้างที่ตกค้างหรือพับเก็บไปแล้วจะได้ขุดเอาขึ้นมาทำใหม่มีโอกาสที่งานของคุณจะได้เติบโตขยับขยายสาขามากยิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าเราจะต้องมุมานะอดทนในการที่จะทำต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องพยายามที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคแก้ไขกับปัญหาต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น แล้วงานของคุณจะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะมีอุปสรรคหน่อยนะลำบากหน่อยเหนื่อยหน่อยแหละแต่สามารถที่จะมีโอกาสเติบโตขยับขยายได้ตำแหน่งต่อมา ลาภะโชคลาภโชคลาภได้06 06ในที่นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภแต่ไม่มากนักแต่โชคลาภของคุณนะมันจะอยู่ขึ้นอยู่กับความมีเสน่ห์ของตัวคุณอาจจะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าก็คืออาจจะมีคู่ครองอาจจะมีแฟนนะคะบางทีบางคนถ้าได้แฟนมีคู่ครองแล้วโชคลาภอย่างอื่นก็จะไม่ได้หรือบางคนก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาสนับสนุนคุณอย่างอื่นมันก็จะไม่ได้แต่ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอยไม่ได้เยอะนะขึ้นอยู่กับวาสนาในแต่ละคนเท่านั้นเอง ตำแหน่งต่อมาวินาศวินาศได้ 83 83 ในที่นี้เขาบอกว่าอย่าเจ้าอารมณ์ อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าโมโหง่าย มันจะทำให้ศัตรูลับๆเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบคุณสักเท่าไหร่ ถามว่าศัตรูลับๆมีไหมศัตรูลับๆเป็นเพศเดียวกันกับคุณ แล้วก็ถ้าคุณเป็นผู้ชายศัตรูลับๆของคุณจะทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะศัตรูลับๆของคุณเป็นผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคุณ คอยจิกคอยกัดคอยกลั่นแกล้งคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ปล่อยวางง่ายๆ ถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดตุกติกหมกเม็ดเกิดขึ้น เขานั่นแหละพยายามจะขุดคุย แล้วก็ตีแผ่คุณให้ได้ เพราะฉะนั้นศัตรูลับๆมีเพียงแต่ว่าจะมาในลักษณะของการที่เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณ เป็นคนที่ดูเหมือนกับเข้ากับคุณได้ง่าย พูดคุยใจนักเลงเอออไปในทิศทางเดียวกันแต่แอบหมั่นไส้คุณอยู่ เพราะจะมีความรู้สึกว่าคุณกำลังเกินหน้าเขานะคะ ในตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องคดีความ คดีความจะมีโอกาสชนะคดีไหม ก็มีโอกาสที่จะชนะคดีได้นะคะสำหรับแต่ว่าถ้าไม่มีจะดีที่สุด สำหรับใครที่ มีความทุกข์ใจหรือว่าอึดอัดใจสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจสำหรับชาวราศีมีนเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ใจนักเลงมากเกินไป ใจเร็วด่วนได้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มันจึงทำให้คุณมีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะบางทีใจเร็วด่วนได้มากเกินไป มันก็มีทั้งผิดทั้งพลาดเกิดขึ้น ดังนั้นก็บอกทำอะไรเบาๆลงมั่งเผาๆลงมั่ง ถ้ายิ่งเราไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะก็ไม่ต้องทำอะไรที่มันรีบเร่งมากจนเกินไป ทำอะไรก็ต้องอยู่บนความซื่อสัตย์บนความยุติธรรมนะ แล้วคุณจะ ได้ดีในอนาคตข้างหน้า เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่คิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ใจร้อน ใจเร็วด่วนได้ ปากไวอีกด้วย ตรงเนี้ยเผาๆลงหน่อยก็จะยิ่งดี จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่โคโคศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนหรือ สนใจที่จะเรียน add ไลน์หรือว่า ทัก <laughs> ขออภัยค่ะ add ไลน์ส่วนตัวหรือว่าทัก Facebook นะทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวงได้ มาสอบถามค่าเรียนกันได้สำหรับ FC ที่เข้ามาสนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม เป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook หรือ add ไลน์ส่วนตัวมา เพื่อสอบถามค่าครูและจองคิวดูดวง อยากดูศาสตร์ไหนสามารถระบุได้ แต่ถ้าจะให้มาดามเลือกศาสตร์เองมาดามจะใช้ sense และความรู้สึกว่าคนคนนี้ควรใช้ศาสตร์ไหนนะคะ สำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ